สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ของวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ปีอ่าวันที่ ห้า เดือนเจ็ดนะครับ วันนี้มีรถ Vios เข้าใหม่หนึ่งคันให้ได้รับชมกันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเลย ผมนะฮะเพิ่งมีเวลานะครับ วันนี้หกโมงเย็นแล้วนะฮะ เพิ่งมีเวลามาถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายปุ๊บอัพลงเลยวันที่ ห้า เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ผมมองว่าสวยแล้วก็คุ้มนะครับ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน นะฮะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะเลย เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบแปด ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ถือว่าสวยงามนะ ตัวรถรอบคันเนี่ย ผิวพรรณเนี่ยสวยเอี่ยมเลย ขณะที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเนี่ย ตัวรถก็สวยๆเดิมๆมาอยู่แล้วนะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนนะ ใครหา Vios อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าผิวพรรณตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ รายละเอียดตัวรถคันนี้โครงสร้างต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปรับชม แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะสำหรับพี่ๆนะฮะที่มีเครดิตที่ดีนะครับ มีเครดิตที่ดี อย่างเช่นมีผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนบ้านผ่อนมอไซค์ผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ และผ่อนดีผ่อนตรงเนี่ยทางเพชรยนต์นะครับ featuring กับธนาคาร ที ที บี นะฮะธนาคาร ที ที บี ธนาคารทหารทหารไทยนะครับ เราได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะฮะ ดอกเบี้ยยิ่งกว่ารถป้ายแดงอีกนะครับ สองจุดห้าเก้า เนี่ย เริ่มต้นที่ สี่ ปีนะครับ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า หก และ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะฮะ แบบฟรีดาวน์นะครับ คันนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่งวดละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาท แบบ เจ็ด ปีนะครับ แบบผ่อนสบายๆ ฟรีดาวน์เลยนะ ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว คันนี้ทำได้นะครับ บริษัทเพชรยนต์ทำได้ ออกรถศูนย์บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาท เกือบเกือบ หกพันห้าร้อย ก็ตีว่า หกพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูเลย รายละเอียดตัวรถคันนี้ไม่รอช้า ใครสนใจรีบโทรมานะเบอร์ผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับสำหรับไฟหน้านะฮะไฟหน้าของตัว E นะจะได้เป็น multi-reflector นะครับเป็นฮาโลเจนนะครับ โคมสวยนะคันนี้นะครับ อ่าไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะครับ โคมสวยและใสเลยนะครับ งดงามไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีโครงไม่มีคราบไม่มีลายงาปลายๆอะไรพวกนี้ไม่มีเหลืองเลยนะปี สิบแปด ยังใสอยู่ยังสดอยู่ตัวรถนะครับ ตัวกันชนกับตัวแก้มนะครับ ก็ แนบสนิทติดกันดีนะครับ ยังไม่มีร่องรอยผ่านการทำสีอะไรมานะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องดูงานกันอีกทีนึงว่าจะต้องเก็บตรงไหนหรือเปล่า อย่างเช่นฝากระโปรงเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยสกปรกอ่าโอเค ฝุ่นสกปรกเฉยๆผมลูบเอามือลูบออก แทบจะไม่เป็นรอยเลยนะ มีปลายๆนิดนึง เวลาสะเก็ดหินมันกระเด้งเข้านี้นะ มีปลายๆนิดหน่อยนะครับ สภาพฝากระโปรงเดิมๆนะเดิมๆ ถ้าผมดูจากสายตานะ ผมมองว่า หัวน็อตเนี่ยยังไม่น่าจะขยับมาสำหรับฝากระโปรงนะอาจจะยังไม่ได้เคลมสีมาเลยด้วยซ้ำสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปอีกทีนึงผมเปิดห้องเครื่องให้ดูดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถดูหัวน็อตกันว่าเคยขยับมาหรือเปล่านะแต่ผมมองว่าโอเคนะสำหรับผิวพรรณนะครับมองไม่ค่อยเห็นเป็นคลื่นเลยนะถ้าทำมาก็คงจะเคลมประกันแบบดีๆมานะครับกันชนด้านหน้าก็เหมือนกันนะไฟตัดหมอกมีให้ทั้งคู่หน้าสำหรับตัว E นะครับ กันชนเป็น no back สวยๆแบบนี้นะเป็นโฉม ตัวเกือบจะสุดท้ายแล้วของ ของ Vios นะครับเป็น Gen สามนะครับแต่ยังไม่ใช่โฉมล่าสุดนะครับโฉมล่าสุดมันจะเปลี่ยนเป็นตัว Mid แล้วนะครับเป็น Entry เป็น Mid นะฮะตัวนี้ก็เป็นโฉมก่อนที่จะ ก่อนจะปัจจุบันนะครับสวยๆเลย อ่าแบบนี้นะครับผิวพรรณกันชนนะครับผมไม่เห็นตำหนิอะไรอามีแล้วเจอแล้วนิดนึงนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะกันชนมีตรงนี้นิดหน่อยเองนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะสำหรับกันชนนะมันมีรอยสะเก็ดหินด้วยยังไงก็ต้องเก็บอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวกันชนก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับรถมือสองนะต้องมีกันอยู่แล้วนะครับสภาพรถดีตัวถังดีโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เดิมจบนะครับคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น ไมล์แท้นะฮะไม่กลับไม่กอประวัติศูนย์เช็คได้เลยรถเพชรยนต์ทุกคันนะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเกรด A ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าเจอบริษัทเพชรยนต์ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแม็กนะฮะแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็ก ปัดเงานะครับเป็นอลอยปัดเงาโรงงานเลยเป็นแม็กสี่รูนะฮะ Vios ตัว E ได้เป็นแม็กเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ามันไม่ใช่ตัว J ตัว J จะได้เป็นล้อกระทะนะฮะตัว J จะได้เป็นล้อกระทะตัว E จะได้เป็นล้อแม็กแบบนี้แล้วนะครับแม็กอลอยปัดเงาสวยๆยางนะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับตัวปียางนะยางเป็น Firestone ปียางเป็นปียี่สิบนะครับตัวยางเป็นปียี่สิบดอกยางร่องยางยังมีให้เห็นเยอะแยะนะครับใช้งานได้ยาวๆนะฮะเบ้าโช้คกับซุ้มล้อมันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดคลิปแป๊บหนึ่งผมขอเปิดแฟลชกันนิดนึงนะฮะ อ่าโอเคตัดคลิปเปิดแฟลชมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สวยๆเลยเบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้คไม่มียงไม่มีเยิ้มนะครับเดิมๆเพิ่มเติมคือมีฝุ่นเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างรถเพิ่งมาถึงร้านนะครับเบ้าโช้คเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเห็นนะฮะขนาดโดนฝุ่นนะเรายังเห็นเป็นซีลทางมะพร้าวสวยๆเลย นะครับโครงสร้างเดิมๆแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเปิดแฟลชถ่ายไปเลยแล้วกันนะครับก็ผิวพรรณตัวรถนะครับสวยเดิมนะครับเนียนกลิ้งไม่มีร่องรอยการขีดการข่วนอะไรนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรนะฮะตรงนี้ก็ผิวพรรณค่อนข้างจะสวยงามสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า อี ปีสิบแปด คันนี้นะคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับฟิล์มติดมาให้แล้วนะฮะทั้งทั้งรอบคันเลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วหน้าน่าจะเป็นหกสิบนะฮะรอบคันแปดสิบนะครับหรือจะเป็นหกสิบทั้งบานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะ กระจกเดิมแท้ Toyota นะครับกระจกเดิมแท้นะครับนี่นะ auto alarm มีมาให้เรียบร้อยสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบแปด คันนี้นะครับผิวพรรณสวยงามเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจกำลังมองหา Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับและไมล์น้อยไมล์แค่ แปดหมื่น กว่านะ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับหัวน็อตต่างๆคงสภาพเดิมไว้หมดเลย นะครับ เนี่ยนะหัวน็อตเสา บี ไม่เคยขยับ นะครับแผ่นเพจนะปี สิบแปด แท้ๆให้ดูกันชัดๆแผ่นเพจนะครับปี สิบแปด แท้เลยตรงนี้เพจไม่ลอกไม่ถลอกเพจเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับภายในสวยสะอาดสวยเอี่ยมนะฮะไม่มีตำหนิอะไรนะครับไอ้ใบนี่ยังอยู่เลยนะใบเข้าศูนย์เช็คระยะเนี่ยนะครับ คิว ซี Part เนี่ยตอนนี้ตอนเข้าไปตอนไมล์ เจ็ดหมื่น กว่านะครับมีอีกใบหนึ่ง ตอนไมล์ หกหมื่น นะฮะเนี่ยนะครับมาเพชรยนต์ตอนนี้ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับก็รถเนี่ยประวัติศูนย์ตรงทุกระยะมาตลอดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่นิดนึงมีเล่มไหม คนก็อยู่ตรงนี้เลยนะ book service อะไรมีให้เห็นสำเนาเล่มน่าจะ ไม่ได้อยู่ในในตัวรถอ่านี่นี่สำเนาเล่ม นะครับสำเนาเล่มนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับ อ่าเจ้าของมือเดียวเป็นรถหน่วยงานคันนี้นะรถหน่วยงานมือเดียวนะครับคันนี้ดูกันไปสดๆเลยหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับต่างๆเดิมๆหมดทุกจุด อ่านะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับแกะกระดูกงูมาโอ้โหแน่นมากกระดูกงูนะครับแสดงว่าไม่ค่อยได้แกะคันนี้กระดูกงูแน่นๆเลยนะฮะนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆ มันย้อนแสงไหมคุณผู้ชม พอโดนโดนไฟฉายมันย้อนไหมเดี๋ยวผมลองเอามือปิดดิไม่ได้ไม่ได้นะครับก็อย่างน้อยก็เห็นชัดนะไม่มืดมากเกินไป นะครับเนี่ยเดิมๆเม็ดอาร์คสีเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะสำหรับ Vios คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยมาเก็บทีหลัง แง้มไว้ก่อนนะครับรีวิวให้จบก่อน นะสวยๆเดิมๆทุกจุดนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สิบแปด คันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะตามสไตล์ของรถหน่วยงานนะฮะชอบเอาเซ็นเซอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยก็เป็นข้อดีที่ตกทอดมาถึงเรานะครับ เราก็ได้เซ็นเซอร์แถมมาอีกสองจุดนะข้างหลังเนี่ยก็เกือบร่วมๆ สองพัน ได้ติดศูนย์มาก็ สองพัน กว่าสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับไฟท้ายเดิมๆนะฮะใสนะครับไม่มีร่องรอยการแตกลายงาลายสีผิวพรรณเนี่ยไล่เคาะได้ทั้งคันเลยคันนี้เก็บงานน้อยมากกันชนด้านหลังเนี่ยไม่มีอะไรเลยตรงนี้เดี๋ยวปั่นสีอ๋อไม่ใช่ด้วยนะฮะตรงนี้เป็นแค่ฝุ่นเฉยๆนะครับสวยงามเลยไฟทับทิมไฟท้าย นะฮะงดงาม สำหรับตัวรถ นะครับก็ฝากพี่ๆด้วยสนใจรีบติดต่อมารีบโทรมานะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อส่วนด้านหลังนะครับเปิดฝาท้ายกันให้ดูนิดนึง ป่านะฮะหัวน็อตด้านหลังนะครับดูสภาพซะก่อน นะครับเนียนกริบเลยนะเดี๋ยวผมขอปิดกล้องอีกทีนึง นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับโฟกัสให้เห็นนะครับเนี่ยสีผิวพรรณต่างๆเดิมๆซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะฮะมันก็เริ่มมืดแล้วนะผมก็ถ่ายกันแบบสู้ชีวิตจริงๆเลยอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูก่อนใครนะครับได้จับได้จองกันเข้ามาก่อนไมล์แค่ห้าอ่าไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับฝาท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเสียงบางๆกลงๆแบบนี้ด้านหลัง Vios นะครับคือมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดนะครับไม่ต้องห่วงเวลาออกรถนะฮะล้างขัดสีให้เรียบร้อยโครงสร้างด้านหลังเดิมๆซีลทางมะพร้าวนะครับเม็ดอาร์คนะฮะดูนะครับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆกันแบบนี้ นะครับงดงามนะคันนี้ซีลทางมะพร้าวนะสีใสกิ้งเลยด้านหลังสวยมากนะครับแผ่นเหล็กตัวด้านขวานี่ยังอยู่ครบถ้วนหมดทุกอย่างนะฮะ นี่ท้ายนะครับ ซีลทางมะพร้าวสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆงดงามนะครับงดงามตอบโจทย์แน่นอนของการใช้งาน อ่าโอเคดูฝั่งนี้ต่อ นะครับสวยๆเลย สบายใจได้นะครับซื้อรถกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเพชรยนต์นะฮะเราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะครับ อ่าคานด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพรถเนี่ยผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะฮะสำหรับตัว Vios คันนี้มาแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา Vios เนี่ยรถราคาถูกๆผ่อนประหยัดประหยัดไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเครดิตดีนะครับผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย นะครับเครดิตปกติหรือเครดิตไม่มีหรือไม่มีเครดิตนะครับจะผ่อนอยู่ราว เจ็ดพัน ต้นๆนะครับก็ขยับขึ้นไปนิดนึงนะก็สงวนสิทธิ์สำหรับตัวดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยให้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะครับตรงนี้ก็ทางธนาคารเขาก็ขอมานะครับที่จัดให้กับเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในเรื่องของโครงอ่าภายในตัวรถนะครับภายในตัวรถกันนะเดินเลยมาก็คุยเพลิน ไปดูกันต่อภายในนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ อ่าโอเคให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับพวงมาลัยนะครับหนังเดิมโรงงานนะฮะไม่สึกไม่หลออะไรทั้งสิ้นนะครับมาใหม่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลย กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะกระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้าได้หมดผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน เนี่ยนะครับ Vios นะครับบิดทีเดียวติดเลยดูเลขไมล์นะครับ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะฮะเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่านะฮะ จะอดใจไหวไหมฮะไมล์แค่ แปดหมื่น สภาพรถสดแบบนี้มือสองอย่างกับสภาพป้ายแดงนะครับเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับแอร์นะครับอนาล็อกปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที นะครับคันนี้ฐานเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับสวยๆเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะสภาพของคอนโซลคอนโซลเนี่ยสวยงดงามเลยนะครับไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นเลยนะฮะหลังคานะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมเป็นรถหน่วยงานเขาไม่เจิมกันนะครับเบาะสวยๆนะฮะเบาะของ Vios ก็เลยเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับลาย Vios เนี่ยแหละลายส้มๆแบบนี้ <coughs> นะครับงดงามนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าค้นหานะน่าติดตามนะครับสำหรับคันนี้นะหัวน็อตเดิมๆทุกจุดสติกเกอร์ลมยางติดอยู่ครบถ้วนนะครับน็อตเดิมๆเนี่ยโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปนะดูเบาะหลังนะครับนี่แน่นๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเพชรยนต์จัดการให้หมดเลยนะครับสปาภายในนะฆ่าเชื้อนะครับซักเบาะอะไรพวกนี้นะครับผมจัดการให้ทุกอย่างนะฮะออกรถกับผมเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับได้แบบสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานและไมล์เนี่ย แปดหมื่น กว่าเองในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแบบฟรีดาวน์นะดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ผ่อนที่ หกพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้ นะครับสำหรับใครไม่มีเครดิตออกได้ไหมออกได้ออกได้ทุกอาชีพนะฮะออกได้ทุกอาชีพนะครับถ้าไม่มีเครดิตก็ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะครับมีเครดิต สองจุดเก้าเก้า ก็ผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้นะลองติดต่อเข้ามาดูนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยลองติดต่อเข้ามาดูว่า มาคุยกันก่อนนะว่าเป็นยังไงนะสเปคเคสนะครับว่าตัวเองมีผ่อนมีอะไรไหมนะครับเดี๋ยวผมประเมินคร่าวๆให้นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ โอเคครับมาต่อกันเลยนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์แน่นอนนะฮะปีสิบแปดเป็นเครื่องยนต์ฝาขาวเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ที่อึดถึกและทนมากๆสำหรับ Toyota สภาพห้องเครื่องเนี่ยเปิดไฟฉายให้ดูกันเห็นๆนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลยนะฮะแต่เรายังไม่ได้ ล้างห้องเครื่องเนี่ยให้มันสะอาดนะครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเนี่ยผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงสำหรับคันนี้นะฮะแต่ถ้ามันอยู่นะครับถ้ามันอยู่ผมก็จะถ่ายนะถ้ามันติดจองผมก็ขออนุญาตข้ามนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับตะเข็บไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะเบ้าโช้คสวยๆเลยนะโครงสร้างหัวน็อตด้านในไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับตามคาดนะครับตามที่ผมมองเลยหัวน็อตไม่เคยขยับนะฮะคันนี้นะครับสีเดิมนะครับสีเดิมหัวน็อตไม่เคยขยับไล่มาเลยเนี่ยหัวน็อตแก้มเดิมๆทุกจุดเลย นะพี่ๆท่านไหนได้ไปคันนี้โชคดีนะครับรถสวยเลยนะฮะสวยจริงๆคันนี้สีเดิมๆทุกจุดเครื่องยนต์เนี่ยยังฟิตอยู่เลยเพราะไมล์แค่ แปดหมื่น เองสตาร์ททีเดียวติดชึ่งๆนะแล้วก็ไม่ได้มีความสั่นเลยนะ Vios ไม่ได้มีเสียงความกระโชกโคกห้ากอะไรเลยนะคอมแอร์ตัดอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับเงียบๆนะสติกเกอร์มอกอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับหัวน็อตฝาโปไม่เคยขยับตาปั๊มโตโยต้าติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะฮะก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆทุกจุดนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับราคาตั้งขายของเพชรยนต์อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถือว่าไม่แพงนะเพราะว่ารถใหม่แค่ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับรถใหม่ไม่ถึงแสนและรถปี สิบแปด นะครับรถแค่ ห้า ปีเองนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับท่านไหนสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ